สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำน้ำยาไล่ แมลงวันทอง จากที่เรา ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ เราใช้งบลงทุนไปทั้งหมด 530 บาทนะครับ 530 เนาะ ก็เหลือมีเอาแบงค์พันไป ก็จะเหลืออยู่ 470 บาทพอดี นะครับ ครบแล้วไม่เหลือละ 470 บาท 530 นะครับทั้งหมด เราก็จะได้พริกมา อันละ 50 บาท 2 อันนะครับ เหล้าขาว 2 ขวดก็100 กว่าบาท เนาะ แล้วก็นี่เลยน้ำส้มสายชู 1 ลิตรนะครับ แล้วก็ยาเส้นไป 6 ซอง พร้อมกระป๋องอีก 2 ใบ นะครับ เราจะใช้เหล้าขาว 1 ขวด น้ำส้มสายชู 5% 1 ขวด แล้วก็พริกอีก 50 บาท และยาเส้นอีก 3 ซองนะครับ ใส่ใน 1 กระป๋องนะครับ เราจะหมักไว้ประมาณ 2 วันนะครับ แล้วเราค่อยเอามาฉีดพ่น เพื่อไล่แมลง นะครับ นี่เลย อย่างละ 1 นะครับ แล้วก็ยาเส้นอีก 3 เราจะมา ผสมกันเลย อันดับแรกเหล้าขาวลงไปก่อนเลยนะครับเหล้าขาวลงไปก่อน เอาเหล้าขาวใส่เข้าไป 1 ขวดเลยนะครับกลิ่นฉุนน่าดู 40 ดีกรีนะครับ ชุดนี้ แล้วก็ตามไปด้วย ยาเส้น 3 ห่อ ใส่ลงไปทีเดียวเลย นะครับ 1 ละอันนี้อันที่ 2แล้วก็ซองที่ 3 ครับ เราก็จะใส่ตามลงไป แล้วก็จะตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ เติมลงไป1ขวด น้ำส้มสายชูนี้ประมาณ1ลิตรนะครับ ขนาด1ลิตร ราคา20กว่าบาท 20 บาท เปิดไม่ออกขวดนี้ โอเคนะครับ เติมลงไป1ลิตร ใส่เข้าไปให้หมดเลย แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ 1 ขวด ตัวนี้50 บาทนะครับ พริกเดี๋ยวนี้แพง มาก แล้วก็ปิดฝา เขย่าให้เข้ากันนะครับ เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปเก็บไว้ ว่าไว้ที่ร่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำอีกอันต่อไป กันนะครับ เติมพริก เติมยาเส้น แล้วก็เหล้าขาว ยาเส้นใส่เข้าไป3ห่อเหมือนเดิมครับ เหล้าขาวเลย แล้วต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชูเหมือนเดิมนะครับ เอาให้หมดทุกหยดเลย โอเค หมดแล้ว เสร็จแล้วก็ ปิดฝา เขย่าอีกเดิมนะครับ เขย่าให้เข้ากัน พอเขย่าได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ สัก 2 วัน เดี๋ยวเราเอามาฉีด ผสมน้ำฉีด อันนี้ตอนเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ เริ่มฉีดละ ครบเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย เขย่าอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วค่อย จัดการ นี่เป็นสูตร สมุนไพรนะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะ ถ้ามันเยอะๆเราก็จะฉีด เช้าเย็นนะครับ ช่วงแรกๆ โดยเราใช้กระป๋องอันนี้ครับ กระป๋องขนาด 13 ออนซ์นะครับ ใช้ 1/4 นะ 1/4 ของ ถ้วยนะครับ เติมลงใน น้ำ 16 ลิตร เดี๋ยวเราเทเลย เทนี้เป็น 1/4 ของถ้วยนะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ ดูตัวอย่าง เดี๋ยวปิดฝากระป๋องไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไป เติมในถังพ่นกัน ถังพ่นของเราจะเป็นถัง ขนาด 16 ลิตรนะครับ อันนี้เราสามารถใส่ปุ๋ยใส่ อะไรที่จะไปฉีดพ่นได้พร้อมๆกันนะ
เทใส่ลงไปเลยนะครับ
อันนี้ผมก็จะเติม นี่เติมลงไปเลย น้ำผมก็มีเติมอยู่แล้วนะ ส่วนหนึ่งเติมไว้ละ เพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปนะครับ ก็จะมี ฝุ่นเฟินอยู่ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราก็ เอาไปเททิ้ง
อันนี้ก็จะเหมือนสาร อันนี้จะเป็นสารจับใบนะครับ เราใช้น้ำยาล้างจานนะ จะเทผสมลงไปด้วยกัน น้ำอันนี้ผมเติมไว้ส่วนหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเติมน้ำ เพิ่มอีกหน่อย ตรงนี้มันจะมีตะแกรง สำหรับกรองนะครับ ก็ล้าง เศษออก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปฉีดกัน
ครับ อันนี้คือแปลง
ทั้งหมด
ฟักทองแล้วก็แคนตาลูปของเรานะครับ
70 พุ่มนะครับ
เราปลูกไว้ทั้งหมด
เดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดกันเลย
6 คูณ 13
ว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง
70 80 ต้น
ไปครับเดี๋ยวพาฉีด
78 ต้นนะครับ นี่แหละครับ เราก็จะฉีดพ่นรอบๆเลย นะ เราจะไม่ให้มันแบบ อันนี้เป็นสูตรไล่แมลงนะครับ ไม่ใช่ฆ่านะครับ เป็น ออร์แกนิกนะ เราไม่ได้ ทำร้ายแมลงฆ่าแมลงเราไล่มัน ซึ่งมันแมลงมันก็จะไม่ชอบกิน ที่มันเหม็นๆของยาเส้น แล้วก็ เหล้าขาวนะครับ ส่วนน้ำส้มสายชูก็จะเป็นกรดนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรา ฉีดกันก่อนนะครับ
หลังจากที่เราฉีดพ่นไปได้ประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็โดน ตัว เต่า แตงอยู่ประมาณ 2 ตัว เดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะ มีชีวิตอยู่ไหม มันจะเป็นยังไง มันอยู่พุ่มไหนวะตะกี้ <coughs> ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเลาะดูกัน มันน่าจะอยู่พุ่มนี้ ที่เราเจอ นี่ไงครับ <coughs> ดูอาการ อ้าว เธอยังอยู่ดีครับ ไปไหนละ แต่บินไม่ขึ้นแล้วครับ เธอบินไม่ได้แล้วครับ เธอบินไม่ได้แล้ว ก็ยังไม่ตายนะครับ แต่บินไม่ได้ ก็น่าจะเพลียๆหน่อย ฝังไปเลย ไม่ต้องบินละ ง่ายดี นี่นะครับ ก็จะ เด็ดเถาไม่ให้มันมือไม่ให้มันเลื้อยออกมา เดี๋ยวเราก็จะจัดให้มันไปทางนี้ เพราะ ลม เราจะจัดเถาให้มัน เลื้อยไปทางนี้นะครับ ประมาณทิศตะวันออก เพราะว่าลมมันจะมาทางนี้ ถ้าเราจัดสวนลมมันก็จะไม่ค่อยดี ให้มันไปตามลมไป พุ่มหนึ่งเราปลูกไว้2ต้นนะครับ โคนนี่ผมเด็ดออกให้หมดไม่ให้มันมี กิ่งแขนง โอเคนะครับ ก็ ถือว่าพอ จะป้องกันได้ก็ ต้องพยายามฉีดพ่นนะ ฉีดพ่น บ่อยๆเอา ก็สัก วันเว้นวันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า งบประมาณที่เราลงทุน ไว้ทั้งหมด570 บาทมันจะใช้ได้กี่วัน กับ พุ่มนี้ 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 6คูณ13เป็น78ต้น78กับผู้พริกอีก1 2 3 78 71 72 13 74 75พุ่มนะครับ ก็มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามารับชมผลงานเดี๋ยวไว้อัปเดตให้ฟังนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ไอ้ถังนี้เป็นน้ำหมักขี้ไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะไว้ฉีดพ่นผสมกัน นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ